อ่ากราบสวัสดีนะครับน้องๆนะครับ วันนี้ก็อยู่กับลุงอีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับใคร ใครที่นะครับเข้าเกมได้แล้วแต่ไม่สามารถเข้าไปเล่นในเกมได้นะครับ เป็นกรณีอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่คุณอีเข้าล็อกอินนะครับ ไอ ดี สำรองนะครับ นี่เข้ามา Rooster Update นะครับ แล้วก็นะครับอ่าเราก็กดยืนยันนะครับ ผมสมมุติไปนะครับ เราเลือกทีมนะครับ เลือกทีมนะครับ ผมแล้วก็เลือกชุดนะครับ เลือกเลือกไปก่อนนะครับ แล้วก็ยืนยันนะครับ ผมแล้วก็ อ๋อโอเคครับ อ่าแล้วก็มาถึงหน้าจัดการโค้ดนะครับ เราก็เลือกโค้ด แล้วมันขึ้นว่าไม่สามารถเปลี่ยนโค้ดได้เนื่องจากค่าธรรมเนียมนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ เราไม่สามารถเลือกได้นะครับนี่ เออโค้ดปกตินะครับ นี่เราติดค้างอยู่หน้านี้นะครับ เราจะทำยังไงครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่านี่นะครับ เราก็เข้ามาที่ Play Store นะครับ เข้าไม่ได้แล้วก็เข้าไปที่ FIFA Online สี่ นะครับ แล้วก็นี่ไงครับ กดอัปเดตนะครับผม แล้วก็รอมันอัปเดต แล้วก็จะเล่นได้ตามปกตินะครับผม แล้วก็ไปอัปเดต patch ในเกมอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรออัปเดตสักแป๊บนะครับ นี่นะครับ อัปเดตแล้วนะครับ อ่านะครับผมอัปเดตเสร็จเรียบร้อยเข้าไปเล่นเกมนะครับ เข้าไปในเกมเลยนะครับผม อ่าเป็นรูปปกแบบใหม่นะครับ จากเอ็มบัปเป้นะครับผมนี่อ่าเราก็ต้องมาโหลด patch นะครับสามร้อยเก้าสิบห้าเมกะไบต์นะครับผมโหลดกดโหลดนะครับผมรอมันโหลดให้เสร็จก็เข้าไปเลือกชุดเลือกทีม แล้วก็เข้ามาในเกมต่อไปนะครับ ผมเป็นรูปใหม่นะครับ คือโรนัลโด อาร์ ไนน์ ปีไอคอนนะครับผม เดี๋ยวรอมาโหลดก่อนนะครับ อ่าตอนนี้ก็ดาวน์โหลด patch เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้ามาในตัวเกมกันนะครับ
เอก็เปิดนะ อ่ะเปิดเอนะ
อ่านะครับผมแล้วก็เข้ามาที่ Rooster Update นะครับ ขั้นตอนแรกก็อัปเดตนะครับ ปล่อยให้เขาดาวน์โหลดไปนะครับผมนะโอเค ครับผม ก็รอนะครับจะมีการอัปเดตค่า Fantasy Point นะครับ
นะ
อ่าอัปเดตเสร็จแล้วเราก็กดตัดไปนะครับผมหน้าที่สองตั้งค่าทีมนะครับเราก็ไปเลือกทีมของเราที่อยากเล่นนะครับ อ่าเดี๋ยวลุงขอเลือกนะครับ เดี๋ยวลุงขอเลือกทีมก่อนนะครับ อ่านะครับตอนนี้ก็เลือกไม่ถูกนะครับระหว่างเวเนเซียนะครับลีกอิตาลีนะครับแล้วก็มีชุดสามชุดนะครับหรือจะเอาเอสปันยอลนะครับนี่เป็นทีมชาติไทยด้วยนะครับเป็นทีมชาติไทยเลยนะครับ จะเอาชุดไหนดีนะครับผม อ่ะลองเอาชุดนี้ก็แล้วกันนะครับผมเป็นเอสปันยอลนะครับ มีตรงทีมชาติไทยด้วยนะครับอ่า ลุงจะเลือกทีมเอสปันยอลก็แล้วกันนะครับผม อ่านะครับตอนนี้ลุงก็เลือกนะครับผมเป็นเวเนเซียนะครับผมอ่าโอเคนะครับ โอเคนะครับเราเลือกเป็นเวเนเซียก็แล้วกันนะครับ อ่านะครับแล้วเรามาเลือกโค้ชนะครับผมนี่นะครับผม ลุงก็เลือกโค้ชนะครับเอาเป็น อ่านี่ก็แล้วกันนะครับไปนะครับผม เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เราก็จะไปเลือกคลับนะครับผมตั้งคลับนะครับ อ่านะครับลุงก็เลือกเอสปันยอลนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะครับ ก็จะได้รับสิบเจ็ดล้าน บี พี นะครับแล้วก็รีเซ็ตเบอร์ตัวนะครับผมประมาณนี้ นี่นะครับก็เข้ามาสู่หน้าทีมนะครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับมีก็มีกิจกรรมใหม่นะครับผม ซื้อคงซื้อขายนะครับก็หมดเวลาไปแล้วนะครับที่ลุงตั้งซื้อไว้ ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยโอเคก็ประมาณนี้นะครับ